อ่ะ
ทุกคน ก็นี่ไงตรงนี้มันดูข่าวสดๆเลยช่อง8แล้วเนี่ย
ยุบสภา ตัดหน้ากันยื่นซักฟอก
แป๊บนึงเชิญครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะทุกคน อ่ะ breaking news ข่าวรายงานข่าวก่อนอันนี้ฝามันอยู่ไหนวะ
นี่ขอรายงานข่าวแป๊บนึง คืนกลับไปพี่น้องประชาชนอ่ะหมดอำนาจแล้วใช่ไหม หมดอำนาจ
สวัสดีค่ะทุกผู้ชมครับพบกับดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขตอนนี้ขออนุญาตรายงานข่าว breaking news นะคะแต่ตอนนี้ข่าวร่ามาเร็วนะคะจากนายกรัฐมนตรีและทำเนียบรัฐบาลนะคะล่าสุดนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลได้มีการประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะซึ่งเป็นเรื่องจริงและก็ตรวจสอบแหล่งข่าวทุกฝ่ายและรวมทั้งโทรทัศน์พัดลมต่างๆได้มีการรายงานข่าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลได้มีการนะคะยื่นยุบสภาและเป็นการยุบสภาท่ามกลางสภาวะที่กำลังมีการแก้ไขปัญหาจังหวัด7 ชายแดนระหว่างปัญหาไทยเขมรอยู่นะคะการยุบสภานี้นายกรัฐมนตรีได้ให้เหตุผลว่าเป็นการคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะและเรื่องนี้ได้มีการยื่นกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจบข่าวการยุบสภาของอนุทินชาญวีรกุลเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ประเทศชาติของเราอำนาจอยู่ที่ประชาชนแล้วนะคะส่วนทหารก็คือมีอำนาจในการจัดการการแก้ไขปัญหาอยู่ที่ประเทศอยู่ที่ตะเข็บชายแดนตอนนี้กูก็งงไปหมดแล้วค่ะว่าทำไมถึงเกิดการยุบสภาแต่ว่านายกยุบสภาจริงๆค่ะจบข่าวค่ะ
ไม่ไหวก็ไปนอน ก็เดี๋ยว กูให้เอสสั่ง แม็กมาแล้วแม็กมัน อะไร โอ้โหไอ้เหี้ยละลายจน แตกหมดแล้วมั้งเนี่ย ยุบสภาแล้วนี่
ยุบ